โอ้
อ่าโอเคบันทึกแล้วครับ วันนี้วันที่สามสิงหาคม วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับบ้านอยู่นะครับ เกี่ยวกับบ้านด้านนอกของบ้าน
วันนี้ที่วันนี้วันที่สามกันยาครับ
โอ้พูดผิดอีกแล้วตายเลย วันนี้วันที่สามกันยายนตายเลย อาจารย์ทำไมตกข่าวอย่างนี้โอเคเนาะวันนี้วันที่ วันที่
สาม
สามกันยายนโอเคครับอ่ะประตูโรงรถเราเรียนมาแล้วโรงรถคือโรงรถอ่านได้สองอย่างอ่านว่า garage
เกลาเกล
garage แบบที่หนึ่ง
โดเก
แบบที่หนึ่งอ่านว่า
ลาโด
garage
เกลาเกลาโด
แบบแบบแบบที่สองอ่านว่า garage
เกลโด
garage
โด
garage อ่ะพระอาจารย์อ่านแบบคนอเมริกันงี้แล้วกัน
โด
คนอเมริกันอ่านคำนี้ว่า garage คนอังกฤษอ่านว่า garage garage นั้นคำนี้อ่านได้สองอย่าง gar garage หรืออ่านว่า garage โอเค พระอาจารย์อ่านอ่านแบบอเมริกันนี่ก็อ่านอาจารย์อ่านว่า garage นะ garage door garage door อ่านเร็ว garage door
เกล
ประตูโรงรถ ประตูอู่รถ garage door ประตูโรงรถ โอเคครับ ต่อไป driveway driveway
Driveway.
driveway driveway แปลว่าถนนสำหรับรถวิ่งเข้ามาในบ้านเราน่ะ ถนนจากหน้าบ้านเราออกไปสู่ถนนข้างนอก เราเรียกว่า driveway ถนนที่เราขับรถเล่นนะครับ โอเคไหม ถนนที่เราขับรถเข้ามาในบ้านน่ะ จากประตูหน้าบ้านมาถึงเข้ามาในตัวบ้านน่ะ เรียกว่า driveway โอเคไหม driveway driveway
Driveway.
driveway ถนนสำหรับรถแล่น โอเค driveway gutter
Gutter.
gutter gutter รู้รู้จัก
Gutter.
รู้จักรางน้ำฝนไหม
รู้จักครับ
รางน้ำฝนเวลาเราสร้างบ้านเราก็จะมีรางน้ำไปรองตรงตรงหลังคาบ้านนะให้มันไหลไปรวมกันเราเรียกว่ารางน้ำฝนเป็นร่องๆนะ เราเรียกว่า gutter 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 รางน้ำฝน โอเค ต่อไป drain pipe drain pipe
Grandpa.
Downspout
Downspout.
Down downspout
Downspout.
Downspout drain pipe
Downspout.
ท่อน้ำฝน
Pipe.
มันเป็นท่อที่แบบมันรับน้ำฝนมาแล้วแล้วมันก็ระบายออกไปน่ะ เป็นท่อ ท่อน้ำท่อระบายน้ำน่ะเข้าใจไหมครับ มันลงมาจากรางน้ำฝนลงมาไหลลงท่อแล้วก็ระบายลงข้างล่าง เราเรียกว่าท่อน้ำฝนหรือท่อระบายน้ำท่อแป๊บระบายน้ำน่ะโอเคไหม pipe pipe แปลว่าท่อ ท่อพลาสติก drain แปลว่าระบาย drain pipe drain pipe
Drain pipe.
ท่อน้ำฝนหรือ หรือใช้คำว่า downspout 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 drain pipe deck ระเบียงหลังบ้าน มันจะมีระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหลังบ้านถ้ามาถ้าหน้าบ้านเราเรียกว่า porch เรียนไปแล้วเมื่อวาน porch เป็นระเบียงหน้าบ้าน
Porch.
ถ้าเป็นระเบียงหลังบ้านเรียกว่า deck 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 ระเบียงหลังบ้าน deck deck หลังบ้าน ระเบียงหลังบ้านเรียกว่า deck
Deck.
และระเบียงหน้าบ้านเรียกว่า porch P O R C H porch
Back door.
อ่า back door ประตูหลังบ้าน back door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  ประตูหลังบ้าน ต่อไป
Door.
No no door knob
อ้าว
door knob door knob แปลว่าลูกบิดประตู
Door
ประตูแล้วมีลูกบิดน่ะ ที่เราล็อกอ่ะแล้วลูกบิดประตูน่ะเรียกว่า door knob door knob K ไม่ออกเสียงครับ door knob
Door knob.
Door knob
Skill skido.
Screen door
Skido.
Screen door Screen door ประตูมุ้งลวด กันแมลงกันยุง ประตูมุ้งลวด เราเรียกว่า screen door
Door.
Screen door ประตูมุ้งลวด โอเค ต่อไป side door side door ประตูข้างบ้าน ประตูเขาจะมีหลายประตู ประตูหน้าบ้านหลังบ้าน ข้างบ้านครับ เวลาฉุกเฉินจะได้ออกได้หลายทางเข้าใจไหมครับนะประตูข้างบ้านเรียกว่า side door side door Side door side
Side
door side
Side door.
door Side door ประตูข้างบ้าน โอเค ต่อไป Satellite dish.
Satellite.
Dish dish แปลว่าจาน Satellite แปลว่าดาวเทียม ก็คือจานดาวเทียมอะ
Satellite.
จานดาวเทียมที่รับสัญญาณน่ะ เวลาสมัยก่อนมันต้องใช้จานดาวเทียม ก่อนหน้านั้นก็มีมีเสารับสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมรับสัญญาณโทรทัศน์ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ โทรทัศน์รุ่นใหม่นี่ไม่ต้องใส่เสาแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวสมัยก่อนต้องมีเสา ถ้าไม่มีเสารับสัญญาณก็ไม่ชัดแหละ จานดาวเทียมก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีจานรับก็ไม่ชัดแหละ แต่ตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะ จานดาวเทียมภาษาอังกฤษเรียกว่า satellite dish.
Satellite.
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 Satellite dish จานดาวเทียม ต่อไปครับ Patio. Patio.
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 Patio แปลว่าอะไร ลานหลังบ้าน ลานหลังบ้านที่เขายกพื้นขึ้นมาสูงๆหน่อยนะเข้าใจไหมครับ บางทีก็อยู่ด้านหน้าก็มีบางบ้านก็ไว้ด้านหน้า บางบ้านก็ไว้หลังนะครับ อันนี้เขาเป็นลานหลังบ้านนะ Patio ไปดิ Patio.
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 Patio แปลว่าอะไรครับ
ลานหลังบ้าน
ลานหลังบ้านเป็นลานเขาจะยกพื้นขึ้นมาสูงๆหน่อย เอาไว้นั่งเล่นครับ Patio ว่าไม้ patio.
ยากมาก
Patio.
เดี๋ยว
Patio. Patio. Patio โอเคโอเค Patio บางทีก็แปลว่าชานครับ ชาน นอกชาน ชานบ้านนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ดูแป๊บเดียวนะอาจารย์ฟังเสียงก่อน
Patio, patio, patio.
ถูกต้อง ถูกต้อง อาจารย์ออกเสียงถูก Patio.
Patio.
Patio แล้วแล้วเปิดพัดลมทำไมเสียงมันมันเข้าเข้าอ่ะ มันมีเสียงรบกวนดับก่อนได้ไหมพัดลมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเปิดตอนเรียนเสร็จนะ เสียงมันเข้ามาในในในโทรศัพท์อ่ะ เข้ามาใน iPad นะ Patio. Patio.
Patio.
Patio เป็นลานหลังบ้านหรือชานบ้านนะครับชานบ้านนะ Patio ต่อไป Lawn mower.
Lawn mower.
เครื่องตัดหญ้า lawn แปลว่าสนามหญ้า mower แปลว่าตัด แปลว่าเครื่องตัด lawn mower แปลว่าเครื่องตัดหญ้า
Lawnmower.
Lawn mower
Lawnmower.
Yeah ต่อไป barbecue
Barbecue.
Outdoor grill
Outdoor grill.
Grill แปลว่าเตาย่าง grill แปลว่าย่างครับ ในที่นี้หมายถึงเตาย่าง Barbecue outdoor grill เตาย่างบาร์บีคิวข้างนอกครับ
Barbecue outdoor grill.
ย่างย่างข้างนอก outdoor
What up? What up?
outdoor แปลว่าข้างนอก ย่างย่างนอกบ้านครับ ย่างนอกบ้านมันมีควันไงแล้ว outdoor outdoor ว่าข้างนอก grill แปลว่าย่าง บาร์บีคิวก็คือบาร์บีคิว บาร์บีคิวนี้เราอ่านได้สองอย่าง อ่านแบบที่หนึ่งอ่านว่าบาร์บีคิว บาร์บีคิว
Barbecue.
แบบที่สองอ่านว่า บี บี คิว อ่านย่อ บี บีคิว
B B Q.
อ่านสองอย่าง อ่านใหม่ บี บี คิว
B B Q.
อ่านย่อ อ่านย่อ B จุด B จุด แล้วก็ Q บี บี คิว
B B Q.
อ่านย่อ อ่านเต็ม barbecue
Barbecue.
ครับ อ่านย่อก็ได้ อ่านเต็มก็ได้ โอเคนะครับ barbecue outdoor grill
Barbecue outdoor grill.
Yeah ต่อไป lawn chair
Lawn chair.
เก้าอี้สนามหมายถึงเก้าอี้ที่เราไปตั้งไว้ในสวน ในสนามหญ้า lawn แปลว่าสนามหญ้า chair เก้าอี้ เก้าอี้ที่ไปตั้งไว้ตรงพื้นดินได้ พื้นหญ้าได้ เข้าใจ แล้ว lawn chair เก้าอี้สนาม โอเค tool shed
Tool shed.
Tool แปลว่าเครื่องมือ เครื่องมือช่างนะครับ เป็นไม้กวาด เป็นคีม เป็นที่ตักขยะ ที่โกยขยะอะไร อุปกรณ์ทั้งหลาย เครื่องมือทั้งหลายนะ เราเรียกว่าอุปกรณ์เครื่องมือนะ Tool shed
Tool shed.
Tool shed ห้องเก็บเครื่องมือ ห้องเก็บเครื่องมือนะครับ เอาละ เราจะอ่านจากข้างหลังไปหน้าอ่านอย่างเดียวนะ โอเคครับ Tool shed
Tool shed.
Lawn chair
Lawn shed.
Barbecue outdoor grill
Barbecue outdoor grill.
B B Q outdoor grill
B B Q outdoor grill.
Lawn mower
Lawn mower.
Patio
Patio.
Satellite dish
Satellite dish.
Side door.
Side door.
Screen door.
Screen door.
Door knob.
Doorknob.
Door knob.
Doorknob.
Back door.
Back door.
Deck.
Deck.
Drain pipe.
Drain pipe.
Downspout.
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 Gutter.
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 Gut gut gut. Gutter.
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 Driveway.
Driveway.
Garage door.
Downspout.
Garage door.
Downspout.
Okay. Garage door.
Garage door.
Driveway.
Driveway.
Gutter.
Gutter.
Drain pipe.
Drain pipe.
Downspout.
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 Deck.
Gate.
Back door.
Back door.
Doorknob.
Doorknob.
Screen door.
Screen door.
Side door.
Side door.
Satellite dish.
Satellite dish.
Patio.
Patio.
Lawn mower.
Lawn mower.
Barbecue outdoor grill.
Barbecue outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
โอเค คำนี้จำไว้อ่านได้สองอย่าง อ่านเต็ม barbecue อ่านย่อ B B Q โอเค
ครับ
Lawn chair.
Lawn chair.
Lawn chair. Tool shed.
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 Lawn chair.
Lawn chair.
Barbecue outdoor grill.
Barbecue outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
Lawn mower.
Lawn mower.
Patio.
Patio.
Satellite dish.
Satellite dish.
Side door.
Side door.
Screen door.
Screen door.
Doorknob.
Doorknob.
Back door.
Back door.
Deck.
Deck.
Drain pipe.
Drain pipe.
Downspout.
Downspout.
Gutter.
Gutter.
Driveway.
Driveway.
Garage door.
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 Driveway.
Driveway.
Gutter.
Gutter.
Drain pipe.
Drain pipe.
Downspout.
Downspout.
Deck.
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 Back door.
Back door.
Doorknob.
Doorknob.
Screen door.
Screen door.
Side door.
Side door.
Satellite dish.
Satellite dish.
Patio.
Patio.
Lawn mower.
Lawn mower.
Barbecue outdoor grill.
Barbecue outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
B B Q outdoor grill.
Lawn chair.
Lawn chair.
Tool shed.
Tool shed.
อ้าว นี่อ่านเอง อ่านจบก็คือจบ อ่านได้ก็คือหยุด อ่านไม่ได้ไม่ต้องหยุด อ้าว โอเค
อ่านไม่ได้แน่นอน
อ้าว one
Garage door.
Garage door. Very good.
Driver.
Driveway.
Driveway.
Yeah.
Hat. Ganti.
Gutter.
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 เอะอะไร
ยาวซะด้วย
เฮ้ย Drain มีรอกำ drain pipe
Drain pipe.
สระเอดอเด็กรอเรือกำ drain pipe
Drain pipe.
ไป Downspout
Double.
downspout
Double.
Yes ไป
Double.
Yes.
Bed.
Deck.
เอ่อ back เอ้ย back door.
Back door.
Door not.
Doorknob.
เอ่อ screen door.
Screen door. Oh.
เอ่อเอ่อ door.
Side door.
Side side door.
Yeah.
Right this.
Satellite dish. Satellite dish.
Right this.
Satellite, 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 satellite dish.
Right.
Yes.
เอ่อเอ่อเดี๋ยวเอ่ออ่า the
Patio.
The team.
Patio.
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 I more.
Lawn mower.
Lawn
Lawn mower. Yeah.
Lawn mower.
Yes.
Barbecue.
Barbecue. Outdoor.
Outdoor.
Grill. Grill แปลว่าย่าง Grill รอกำรอเรือกำ Grill โอเค Yeah.
อ่า Lawn chair.
Lawn chair. Lawn chair. Lawn แปลว่าสนามหญ้า Lawn chair.
Lawn chair.
Yes.
Toolshed.
Tool shed.
Toolshed.
Tool แปลว่าเครื่องมือ อุปกรณ์เครื่องมือ Tool Tool shed.
Toolshed.
Yeah. โอเค โอเค วันนี้พอยัง วันนี้พอยัง
พอแล้วครับ
โอเค โอเค อย่าลืมไปฟังรอบสองนะเดี๋ยวจะเอาขึ้น YouTube จากสิบนาทีนะ โอเคครับ โอเค ครับ โอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ